วัตถุดิบหมกหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้อง ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ ผักอีตู่นี่มาเบิดสวนเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งเพีย แล้วก็ใบบักกูดพี่น้องจ๋า หอมแดง แล้วก็กระเทียม พริกแห้ง พริกสด ตะไคร้ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า แล้วก็ข่า กระชาย อันนี้บ่มีก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเบือตำแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยานางจ้ะพี่น้องจ๋า ยองแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็เอาพริก หอม กระเทียม กระชาย ข่า ตะไคร้มาตำรวมกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตั้งหม้อเอาน้ำใบยานางใส่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาพริกที่เฮาโขลกแล้วน่ะใส่ลงไป ติดตามด้วยหมูสามชั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็น้ำข้าวเบือเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป โคเล่โคเล่โคเล่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ สีสันเริ่มมาแล้วเป็นตาแซ่บเนาะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ชูรส เกลือใส่ตอนตำโขลกอันนั้นน่ะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ติดตามโดยนางเอกพระเอกก็คือหน่อไม้เผาจ้ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้ไผ่ป่ายายนางไปหาเองเนาะจ้ะ เผาเองนำ แล้วก็โคเล่โคเล่ใส่พริกดอลงไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตามด้วยหัวหอมเนาะจ้ะ แล้วก็ใบบักกูดใส่ลงไป ตามด้วยใบหอมจ้ะ แล้วก็ผักอีตู่จ้ะ มาเบิดสวนอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็โคเล่โคเล่ โอ้โห พี่น้อง มันคือหอมคักหอมแน่ หอมทะลุจอเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาเอาข้าวเหนียวมาคุยหลาย โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องจ๋า เบิ่งติละหน้าตา มาเบิ่งแล้วมันเป็นตาแซ่บพอปานใด โอ้โห พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ มากินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆ กับยายนางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ว่าซั่น พี่น้องจ๋า แซ่บๆ กินหมกหน่อไม้อย่างเดียว ย้านมันเลี่ยน กัน ยายนางก็เลยมีไอ้ผักกาดจองมากินกับนำพี่น้องจ๋า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง มา มาพี่น้องจ๋า มากินนำกัน วิธีการเฮ็ดยายนางก็เฮ็ดให้เบิ่งนิดๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าลำบากในการตั้งกล้องจับกล้องเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกับยายนางเด้อพี่น้องจ๋า ใส่บักพริกดอก็หลายหลาย จักไปไสเบิด <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ผักอีตู่ก็ใส่ว่ามันเกือบเบิดสวน เพราะมันแวบลงจักไปใส่เบิดพี่น้อง เข้ากันดีค่ะกับข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลบักพริกดอ สิรอดบ่น้อ เห็นหน่วยเขียวๆกับเผ็ดบ่ธรรมดาพี่น้อง ว้าย เผ็ดเผ็ดเผ็ด ใบบักกูดจ้ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง หน่อไม้กับหน่อไม้ไผ่ป่าสินั่งไป หาอยู่ริมแม่น้ำมูลล่ะพี่น้องจ๋า เสื้อโคงเสื้อขาดหมวกขาด เพราะว่า หนามหน่อไม้มันก่อพี่น้อง แล้วก็ลื่นไถลนำกับปานนั้น <laughs> เกือบตกมูล ได้มาก็มาเผาพี่น้องจ๋า หอม หอมกลิ่นเผาของหน่อไม้อะพี่น้องจ๋า บางคนเพิ่นก็หมกใส่ใบตองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ยายนางบ่ถนัด ก็เลยหมกใส่หม้อ แม่บ้านยุคใหม่ <laughs> ยุคไฮเทค แซ่บคักหลายพี่น้อง ข้าวเบื่อมันก็เจ็ดให้เหนียวนุ่ม เป็นตาแซ่บ เป็นตากินพี่น้อง ข้าวเหนียวกะติดมือคักขนาดพี่น้อง เม็ดนี้บ่เผ็ดปานใด โอ้ย ก็บ่ธรรมดาพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ